โอเค คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ Top 3 3 กิจกรรมทำลายกล้ามนะครับ คือเป็นกิจกรรม 3 อย่างที่ไม่ควรทำนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับควรที่จะหลีกเลี่ยงนะ เพราะว่ามันมีผลในเรื่องของทั้งการสร้างกล้ามเนื้อของเพื่อนๆ performance build muscle burn fat ต่างๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสายฟิตเนส ถ้าเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงนะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เหมือนไม่ได้เป็นอันเดียวกับแบบไม่ทำนะครับ เช่นคุณไม่ไปออกกำลังกายนะครับ อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะ อันนี้คือถ้าทำแล้วจะเกิดผลเรียกว่าผลไม่ดีในการผลลบกับกล้ามเนื้อของคุณนะครับ อันแรกเลยนะครับคือกิน junk food นะครับ junk food ในที่นี้ผมก็จะหมายถึงพวก processed food ละกันนะครับ พวกที่สารเคมีเยอะๆนะครับ เราทราบเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้มันแบบโอ้โห process มากๆ ขนมบางอันนี่แบบใส่สีนะครับ สีนู่นสีนี่เยอะแยะอาหาร เช่นแบบไส้กรอกทอดหน้าโรงเรียนอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับแดงๆ
โหแดงแดงแป๊ดแดงกว่าปากอีก
โอ้โห แดง <laughs> แดงมากเลยนึกว่าทาลิปสติกนะครับไม่ใช่นะครับพวกนั้นก็ค่อนข้างอันตรายคือเห็นแล้วไม่ควรเลยเหมือนเราเดินเข้าป่าแล้วเจอกบมีพิษอ่ะฮะนี่มันสีแดงคือเห็นแล้วรู้เลยว่ามันมีพิษแน่นอน
เออ
อะไรที่เราดูแล้วต้องคิดต้องถามตัวเองว่าควรจะกินหรือไม่กินนะครับ ถ้าคุณมีคำถามนี้เมื่อไหร่นะครับ คืออย่าไปกินก็พยายามที่จะลดมาหน่อยนะครับน้ำตาลสูงๆไขมันสูงๆคือถ้าในวงการเพาะกายเนี่ยอาจจะมีบางจังหวะนะครับที่เขากิน junk food กัน เช่นช่วงที่กำลัง load refeed กล้ามเนื้อนะครับ อาจจะมีบางจังหวะที่ทานได้แต่คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยทั่วไปเนี่ยผมขอเลยแล้วกันว่าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับ สุขภาพเรามองระยะยาวมากกว่านะครับ ข้อ2นะครับก็คือสิ่งเสพติดนะครับ สิ่งเสพติดสิ่งมึนเมานะครับ อาจจะเป็นแอลกอฮอล์ก็มีผลโดยตรงกับ growth hormone อย่างเช่นวันนี้เพื่อนๆไปออกกำลังกายมาเสร็จเรียบร้อยไปชวนกันไปกินข้าวมีเหล้านิดหน่อยโบ๊ะเลยนะครับ วันนั้นเท่ากับคุณออกกำลังกายมานี่เป็นศูนย์เลยนะครับ มันกด growth hormone ทันทีก็ไม่ค่อยดีนะครับ กับร่างกายเราอยู่แล้ว กับตับนะค่าตับค่าไตต่างๆนะครับ หรือบุหรี่นะครับ บุหรี่สารในบุหรี่ต่างๆ นิโคตินอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึง vape นะครับ อย่าง vape นะครับเพื่อนๆ คือผมก็มีนะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ ผมรีวิวนะครับ ก็มีแล้วก็รู้ด้วยว่าตอนที่ดูดเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีผลไม่ดีกับตัวผมเองนะครับ เช่นตอนที่ผม cardio รู้สึกเลยว่าเหนื่อยง่ายขึ้น แล้วก็ผมก็มีดูดบ้างบางทีก็addict กับมันช่วงที่เครียดนะ มันก็ช่วยเรื่องความเครียดได้นิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็พยายามที่จะลดมันอยู่ก็ถ้าเป็นไปได้สารเสพติดนะครับ สิ่งมึนเมาบุหรี่ต่างๆเนี่ยลดได้ลดนะครับ มีผลโดยตรงกับกล้ามเนื้อของเพื่อนๆทั้งนั้น ส่วนกิจกรรมอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำลายกล้ามเนื้อของเพื่อนๆ ประสิทธิภาพต่างๆ ในทางการกีฬาอย่างมากเลยนะครับ ก็คือไม่ยอมนอนนั่นเองนะครับ หรือนอนไม่เป็นเวลา การนอนไม่มีประสิทธิภาพ การนอนนี่ผมจะชอบเปรียบเทียบนะครับ เหมือนคุณกด enter อ่ะทั้งวันใช่ไหมครับ ทั้งวันเรากินดีมาแล้ว เราป้อนข้อมูลแล้ว กินดีเรียบร้อยแล้ว ร่างกายเรารู้แล้ว ออกกำลังกายอ่ะป้อนข้อมูลมาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่นอนเท่ากับว่าข้อมูลที่คุณส่งไปทั้งวันนะครับ คุณไม่ได้กด enter มันก็ไม่ได้เอาไปประมวลผล ต่อให้คุณออกกำลังกายมากแค่ไหนนะครับ กินดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่นอนร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำงาน แย่ลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่ากล้ามเนื้อเราโตตอนนอน เราต้องให้เวลามัน recovery พักผ่อนต่างๆ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่อเนื่อง เล่นเวทมันไม่ใช่อะไรที่เราทำวันเดียวนะครับเพื่อนๆ เราทำต่อเนื่อง 5 วัน 10 วัน 5 ปี 10 ปี เราต้องทำให้ต่อเนื่อง และการนอนนั้นจะเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้สิ่งที่เพื่อนๆทำนั้นเห็นผลการไม่นอนเนี่ยมีผลโดยตรงหลายอย่างกับเรื่องฮอร์โมนมากๆนะครับ ทั้งเทสโทสเตอโรนนะครับ growth hormone อินซูลินอะไรต่างๆ มันจะทำงานผิดปกติไปหมดเลย แล้วก็แน่นอนเรามีไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนต้องออกไปทำงานหาเงินกันนะครับ เราเหนื่อยจากการทำงานแล้ว เรายิ่งไม่พักผ่อนยิ่งไปออกกำลังกายนะครับ กลายเป็นว่ายิ่งได้รับผลเสียมากกว่าเดิมฉะนั้นก็คือวิดีโอนี้นะครับ top 3 3 กิจกรรมทำลายกล้ามนะครับ junk food สารเสพติด แล้วก็ไม่นอนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรเลี่ยงนะครับเพื่อนๆ